เอาพออย่าให้เสียชื่อเสียงนะพอนะ
ลบดูไปเลย
พอสู้ไหมพอสู้ไหมคะ
ลงไปแล้ว
ลงเลยก็ลงแล้วเอามา
มันได้ลงไปแล้ว
เนี่ยอยากจะ
อันนี้อะไรกู
แล้วกูเปียก
อะไรนะกูเป็ดเหรอ
พยายาม
เออเออนั่นเออนั่นเออนั่นเออได้แล้วได้แล้วโอ้โอ้เข้าท่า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  ทำไงตัวนี้
เดี๋ยวยกขึ้นมาเร็ว หนึ่งสอง
เออ
บนบ้านเลย
เออ
เดี๋ยว
ทำไงตัวนี้
เดี๋ยวเกียร์ตูดนะ
ฮะ
เกียร์ที่จับ
แกออกเหรอ
เกียร์เอานี่ดึงขึ้นมา
จับให้ จับเก็บอยู่
หนึ่งสอง
เออ
ระวังระวัง หนึ่งสอง
ได้ไหม มันน่าจะลอยได้ยังจริง
มันมีถ้ามันไม่จมน้ำ
นะ
โอ้ยมีหีร่วง อ่ะ กู้เป็ดค่ะกู้เป็ด ทีมกู้เป็ด เป็นไง ได้ไหม เออ
ยกขึ้นได้ไหมล่ะ ยกให้ขึ้นได้ไหม หนึ่งสอง
ต้องตักน้ำออกก่อนไหม มันดักกับน้ำไหม มันดักกับน้ำไหม
น้ำเชี่ยวอยู่ข้างนอกนี่ ข้างในนี่ป่ะ ตรงไปแล้วก็ตั้งน้ำออก
ทำอยู่มือใหญ่แล้วถูกหลาย
อันนี้มือโปรนะคะ มือโปรในการกู้เป็ดนะคะ ประสบการณ์เพียบใช่ไหม ประสบการณ์จากอะไร
ลาบ
ลาบเป็ด
ต้ม ย่าง
โอ้เสียดายเนาะตอนนั้นน่ะโดนมันโดนหมากัดตั้งเป็น10 กว่าตัว เอาไปฝังหมดเลยอ่ะ เออตอนนี้เอาน้ำออกแล้วมันจะเบาเลยนะ
น้ำออกก็ทีละขึ้นตักเลยได้ป่ะ
ขึ้นตักได้
มันที่ไรเขาที่นี่มันยัง
เดี๋ยวตักเตาอีกหน่อยเลยก็ปล่อยลงขึ้น
แล้วก็ขึ้นมาที่เขา
ทีละมาทางนี้ได้ป่ะทีละมาทางบอกอยู่ ที่ได้อยู่นะ ทีละมาทางนี้ทีละ
เอาคือแบบ
เขาเจอ
มึงไปเอาไม้มึงจะยาวนี่มาก่อนอันนี้ปล่อยมันก่อน
เอาไม้ค้ำเหรอ
อันเล็กกระบาล
กล้วยไม้ใหญ่
อ่ะ1 ชั่วโมงผ่านไป ระวังขานะตัวเอง
มีตัวเล็กเลย นี่นี่นี่ เดี๋ยวผมยังนี่
ๆ
นี่นะนี่กับ
มันตีออกไง นี่นะเอาตัวนี้มัดหางตึงไปก่อนมัดตรงตึงเลย ทีหลังมัดตรงนี้
แล้วไปอันนี้ไม่ต้องดูเลย
เออมันอยู่ละ
อันนั้นมันดกแล้ว
มันตรงกันแล้ว
เออมาซอยกันเอียงทั้งนี้อ่ะ
มันก็พื้นก็ลื่นดีดีขึ้นมา เอา ยกยก ใช่ไหมที่งัดต้องยก
ว่าถ้ายกขึ้นให้ปิ๊งปั๊บจะตักน้ำไม่ได้หรอกตักตุ๊บตุ๊บอะไรอย่างนี้ได้ป่ะ
ได้
เนี่ยน้ำ
เราก็เอาน้ำออกใช่ไหม
ยกไปยกขึ้นนี้
เอาเลยนี่ตักน้ำได้เลยตักเลยเนี่ยนี่กูหลัง
ให้เขาลงไปตักไหมล่ะ
ใครก็ลงไปตัดไม่ได้มันลื่น
เขาลงไปตักในเรือไง เออน่ะ เขาท่าเขาท่า
เอา
<laughs> มันตกใจ เขาท่าแล้ว
จะยกไปเลยจะยกไปก่อนเลย
เออ
ยกไปก่อน ว่าเป็ดเป็ด
เขาบอกว่าไงนะมาเอาเป็ดเหรอ <laughs> รีบวิ่งเลยเหรอ
ยาได้กับแก้มแล้วทีละ
<laughs>
หวานปากเลยทีละ
ที่ไหนได้เป็ดตัวนี้ใช่ไหม
บอกว่าพาน้องเป็ดพาน้องเป็ด
จับเป็ดขึ้นจากน้ำนะ
จับเป็ดขึ้นจากน้ำเหรอ
ว่าเป็ดจมน้ำผมมีใครเชื่อนะ
เออบอกว่าเป็ดจมน้ำไม่ได้
ผมไม่ใครเชื่อว่าเป็ดจมน้ำ
ไอ้ชนมาแล้วชนมาแล้วชนตาย
อ่ะ
แกเชือกตัวนั้นซะ แกเชือกตัวสีขาวซะ
เดี๋ยว เพิ่งให้มันลอยได้ก่อนค่อยแก้ได้ดอก
นะเราเลยแบบ
เอาตั้งให้หมดก่อน
ไอ้มัดอยู่ใต้เอาออกยัง
ยัง
แล้วเอาเคี้ยวก็เอาไว้แล้วมุดเอาเคี้ยวก็เอา มีเคี้ยวครบๆนะก็ดึงปุ๊บดึงปุ๊บ
อ่า
เชือก ไอ้ที่หมุนก็ไปพัดนะ
มันหมุนเข้าไปตั้งเยอะเนาะ
หรือฝาแดงนี่ถอดได้ปะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้าฝาแดงนี่เปิดได้ก็เปิดฝาแดงนี่ปั๊บก็เคาะบนนี่
เออ
มันต้องเปิดได้นะเพราะมันอยู่สูงกว่าน้ำ
เนาะ เขาบอกว่ามาจับเป็ดใช่ไหมดีใจหมดใช่ไหมดีใจหมดเลยว่าจะเอาไปลาบซะหน่อยใช่ป่ะ
เพราะงั้น ขอเราเยอะว่า
เออ
แต่ว่านั่งกินเราก็จะหากับแก้มเนาะ
<laughs>
นั่นแหละไม่ยอมเลย
เออ
ไม่ยอมเลย
ผอไหวไหมผอ มันลอยแล้วเนี่ย ได้แล้ว
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนี่
อาบน้ำถึงบ้านก็เปลี่ยนเสื้อผ้านอนรถ
นอน มีปัญหาสภาพอะไร เออผู้ใหญ่ดำน้ำให้ไร
ดำน้าเหรอ
เออ
อะไร
แล้วจ้างดำน้ำเข้ามาหนึ่งประมาณ
กับหัวหน้ารถ
จ้างวันเท่าไหร่
วันละ500
โอ้เขาทาได้เหรอ
อ๋อ
ไม่ไปแล้ว
เอาขาระวังขา
เอาดันไปให้ เอาขึ้นไปเลย เรือไปเลย เออ พอทีละไม่ต้อง
เชื่ออะไร
แกะออกเลย
ลอยแล้วใช่ไหมตอนนี้ลอยแล้วนะ เออลอยแล้ว
เสร็จยังไอ้ดำนาถอนกล้าเองเหรอ
แล้วช่างก็ทำไงอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ถอนกล้าเองหรือว่า
สนใจเองทั้งเองเนี่ยทุกอย่าง
ทุกอย่าง500
500
ก็ทั้งวันน่ะ
ทั้งวันเหรอ
ทั้งวันไหม
ทำแม่กันยุดเลย
เออ
หมายถึงว่าถอนกล้าด้วยไง
เงินสนใจน้ำนี่
500หรือว่ามาเขามีกล้าให้อยู่แล้วแล้วมันดำเฉย
ผลเองรับเองเห็นเนาะ
ฮะ
ผลรายงานแล้วเขา น้ำที่นี่ที่แบบนั้นอย่างนั้น
เออ สำเร็จไหมสำเร็จไหมนี่ สำเร็จยัง เรียบแล้วเหรอ เออ